น้ำท่วมน้ำท่วม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
ท่วมค่ะน้ำท่วม
โอ้ยน้ำท่วมค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ พาแม่แม่มาดูน้ำท่วมนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะแม่แม่ ตกหนักมากๆเลย เจโทรศัพท์ยัง อ่ะถือถือก่อน ถือไว้นี่ไปเบาครับแม่แม่เดี๋ยวแล้วโทรศัพท์ก่อน เอาโทรศัพท์ไปใส่
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า ฝ่าห่วงฝ่าห่วง
เขามาคนใดสิเลือกไปเป็นลูกไผ่ก็บอกมาเด้อค่ะ คุณแม่จ๋า
คนนี้ก็ว่างอยู่นะคะ
คนนี้ก็มีแต่คนว่างก็มีแต่ผู้สาว
คนนี้ก็ว่างค่ะก็ได้
คนใดมันก็เลือกเอาผู้นั้นล่ะแม่ว่า แม่บอกว่าแม่เบิ่งไว้แล้ว คนใดมันคนนั้นก็เอาล่ะเอออันนี้ปวดแห้งดอกคุณแม่ ฉันเป็นพันร่องกับเบอร์สามนั่นล่ะนี่ อันนี้เดี๋ยวอันนี้บ่แม่นดอกแม่อันนี้บ่ได้ดอกบ่คือบ่คือ อันนี้บ่คือค่ะแม่บ่คือนี่คนนี้แห้งหน่อย ใช่แน่จะให้ยิ้มอย่างเดียวผู้นี้ พูดพูดอะตามพี่แห้งหลาย คนนั้นคุณแม่บอกว่า
พี่ยาพี่ยา
สาวสาว ปางนี่มีแต่คนงามๆ
คนงามว้า ว อุ้ยถึงใจหลาย
ไปแม่ต้อยไปรอน้องน้ำมากวนแล้วนะ
สวัสดีจ้าน้องปานแม่วันลีสวัสดีพี่ยาน้ำท่วมพี่ยาจ๋าโอ้ยตกแห้งนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ
ถูกต้องมันเขียว
แม่นางแม่จวบน้องออนนะคะ น้องการ
มาสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้ำท่วมน้ำท่วมค่ะพี่ยา
น้ำท่วมค่ะแม่น้ำท่วมค่ะ
โอ้ยเนาะอ่าสวัสดีเจ็ดท่านนะคะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะคะ เอาอาหารอีหยังก็แม่นางแม่จวบเอาอีหยังอาหารแห้งมาส่งในเด้อค่ะ ออกไปไซบ่ได้ละน้ำท่วม <laughs> โอ้ยนะคะนู่นนะ ตกหนักมากเลยนะคะนี่ ท่วมหมดแล้วนะคะ อันนี้อยู่ด้านบนนะ โอ้ยคุณนะแม่แม่ค่ะ ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย ตกหนักมากพี่ยาอยู่กรุงเทพตกไหมจ๊ะ อยู่ทาง ทางนู้นตกไหมคะพี่ยา ท่วมหมดแล้วนะคะ แต่พี่ยาแม่มารียืนหนึ่งนะสวยที่สุดพูดแล้วเนาะ <laughs> ไม่ตกจ้าโอ้ยพี่ยามาเอาไปเนเด้อนี่ท่วมหมดแล้วค่ะพี่ยาจ้า
แรงแล้วกับแม่เขาที่
ฮะ
เขาที่ฉันบ่แรงค่ะ
อืมค่ะพี่จันแม่เล็กแม่เล็กสวัสดีค่ะแม่เล็กแม่เล็กเอ้ยน้ำท่วมแล้วค่ะแม่เล็กนี่ไงแม่เล็ก
ม่วนค่ะม่วนค่ะ
โอ้ ยรอแม่เล็กสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีพี่ยาค่ะโอ้โห ยายจวบถูกฝนแล้วก็ดีดนะวันนี้นะ อุ้ยเป็นหย่อนยายจวบนี่แหละฝนตกหนักนี่มือนี้ พาลูกๆทำอะไรไม่รู้นี่แม่แม่ค่ะขยันเกินนะคะ ตกหนักมากๆเลยค่ะตกหนักจริงๆค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะคุณพี่ยาสวัสดีค่ะ
ย้อนย้อนย้อนเย็ดตัวผ้าขาแบบนี้เลย
ใช่วันนี้เป็นเพราะยายจวบนี่แหละพาขัดพาถูโพดนะคะฝนก็เลยตกหนักเลย <laughs> โอ้ยหนุ่นแม่แม่คะหน้าปะ <laughs>
เอาไอ้ใจยาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องออนนะน้องออนสวัสดีค่ะเอาทั้งลูกไฟทั้งแม่ยาเอาขยันใส่กันเอาไฟสิยืนเบิ่งให้กำลังใจ <laughs>
เดียว
พี่ยาสวัสดีพี่นกเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายตัวดีสิใช่ค่ะแม่เล็กโอ้ยตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแม่เล็ก
แม่เล็กจ้าสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีจ้า
นู่น สวัสดีแม่เล็กสวัสดีค่ะน้องออนสวัสดีค่ะอู้ยตกหนักมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาแล้ว
เออ เป็นหย่อนยายจวบนี่แหละดีโทษนะนะ
ร้าย
โอ้ย
เอ
โอ้
อเออ
ย หนูหนูสิตายค่ะเพราะว่าที่กินเขาแหม
นี่ไปเอาเจ้าเจ้าตัวนี้เจ้า
นี่ก็ตอบดี อันเขาว่า
อยู่กับอยู่กับคน
ข้าวสารอาหารแห้งต้องมาแล้วค่ะแม่แม่อู้ตกหนัก ทางเทิงยายจวบปุ่นปุ่นปุ่นถ้าอยู่ทางเทิงเด้อ เอาแม่เล็กบอกว่าอย่างนี้บอกแล้วอย่ากินสมุนไพรเยอะ
ก็เลยก็เลยดีบ่แม่เล็ก
โอ้ย
สมุนไพรก็ดีบ่
สมุนไพรผ้าดีดสมุนไพรผ้ายายจวบดีดค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะน่าจะตกทั้งวันเด้อค่ะแม่แม่ อู้ตกหนักมากๆเลยนะคะนี่เมื่อวานนี้ก็ตกทั้งวันแต่ว่าตกไม่หนักขนาดนี้นะวันนี้ตกหนักมาก
มากเลยนะเนี่ย
ฮะเอายัง ส่วนคนแน่กับมาไล่เฮาเด้
เอาน้ำไหม
ยายนางลองเพลง
น้ำท่วมดีกว่า
เอา
น้ำแห้ง
เออ
ให้ฝนแรงเสียยัง
เจ้าเห็นฝ่ามันห้องบ่นั่นจะลองเพลงนะ
ไว้ลืมเนื้อเพลงก่อน
ไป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 
โอ้ยร้องไปร้องมาลืมเนื้อเพลงมาจันยี่จวบ
เอาเพลงนั่นแหละ
ยังไง
นาคุยหัวใจเจ้าเด้อลีลาได้ต้องมีแล้วค่ะ
โอ้ยนักร้องทีมนี้ไม่จบสักเพลงค่ะแม่แม่
ด้วยใจ้
โอ ยนะมีแต่สาวๆเขาชีจันค่ะแม่แม่ค่ะมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
เอาไปเป็นต้นเลย มาได้เป็กจำเนื้อมาได้ค่ะคุณแม่
จำเนื้อเพลงมา
โอ้ยอย่าจวบยืนนี่บ่ได้ยืนยังได้นี่ยืนขึ้นเหนือเพลง
ยืนคิดเนื้อเพลง
ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะนี่
นี่ก็มีน้ำเลย
มื้อนี้มื้อนี้คนตกแห้งโตทุกเทื่อค่ะ
จ้า
มื้อนี้
ตกหนักมากกว่าทุกครั้ง
โอ้
อยู่ทางบ้านตกไหมแม่เล็กจ๋าแม่แม่
แม่แม่แม่เล็กฝนตกบ่อยู่เฮียนบ่อยู่บ้านฝนตกบ่จ้ะแม่เวทแม่เวทนะ เนาะ
เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะนี่ <laughs> เป็นหย่อนได้จวบละดีนะ
โอ้ยเพลงมันได้ยาย ว่าต้องลอง ไปนั่นไปนั่นลองแม่
เดี๋ยวนั่นไปนั่งเลย
โอ้ยเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นนักร้องจะให้คอยถือกล้องเจ้ามาร้องบ่ดีบ่
เนาะ
เออ เนาะ
แม่เล็กว่าตกจ้าว่าสัน
ตกบ่
ตกตกสงสัยสิตกทัว
ตกทัวตกเลยตกทัวค่ะคุณแม่จ๋า
อืม เออเออเบิ่งเขาเฮ็ด
โอ้ยอย่ามาขนาดกล้องไหนเด้อ
เนาะแต่แม่น แม่โมสวัสดีค่ะพี่รินบางแสนยังไม่ตกค่ะโอ้ยนี่อยู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้หยุดแล้วค่ะโอ้แม่แม่เล็กบอกตอนนี้หยุดแล้ว
บ้านเราตกมาค่ะ ฝนแห้ง
ยายจวบแม่โม่ว่ายายจวบ <laughs>
สวัสดีค่ะ
จับปลาได้จับปลาได้เอาจับปลาไปแกงนะ แกงมะละกอข้างบ้านนั่นแหละโอ้ยเมื่อเช้ายายจวบหมานค่ะแม่ เก็บเห็ดได้ตั้งตะกร้าหนึ่งค่ะเมื่อเช้านี่เห็ดออก มีปลาบ่ล่ะยายจวบนี่ปลามันสิบืนมาน้ำน้ำไหลนี่แหละเนาะ แม่เล็กสวัสดีค่ะแม่โมแม่รินนะคะกลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> น้ำขัง
แม่ห่อเขามาได้เด้อจ้ะออกไปบ่ได้น้ำท่วม
โอ้ยน้ำท่วมหนักเลย แม่โมสวัสดีค่ะแม่เล็กแม่รินนะคะแม่รินสวัสดีแม่เล็กจ้า อุ้ยตกหนักมากจริงๆค่ะแม่ตั้งแต่มาอยู่นี่ครั้งนี้ตกหนักมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะด้านบน ท่วมแล้วค่ะโอ้ยกันนี่ปลาบืนมากนี่สิพายายจวบจับปลาเลยค่ะแม่แม่ ทำไมไม่มีปลาบืนมาหน่อยเนาะนี่ อึ่งร้องอยู่นะแม่แม่จ๋าอึ่งร้องอยู่นะคะนี่ ครับนะคะ โอ้ยอึ่งอ่างร้องแล้วค่ะแม่ นู่นน้องเมียวน้องเมียวทำอะไรอยู่นู่น มาม่าปลากระป๋องต้องเข้าแล้วแม่เล็กเนาะ เอาเรือมารับกลับบ้านหน่อยค่ะ <laughs> แม่โมสวัสดีค่ะคุณภัทราพรนะคะแม่โมสวัสดีพี่ยาค่ะ โอ้ยนุ่น <laughs> เอาบรรยากาศตอนนี้ค่ะแม่แม่พาชมเนาะบรรยากาศตอนนี้ยายจวบ ยายจวบอีหยังนั่น
บ่ว่ายัง ก็นั่นน่ะหัวใจก็นั่นมันตามตามไป
<laughs> โอ้ยยายจวบเนาะเจ้าเนาะ
ป่าเปิด
ยายจวบมีหวังพร้อมแน่แน่ละงานนี้แม่เล็กว่า
เบิ่งเบิ่ง
น้ำท่วมแล้วท่วมแล้วค่ะแม่โม
เพิ่นเพิ่น เพิ่นไปซองเบิ่งเข้ามาเข้าเห็นบ่คนเอาถ้วยแกงเข้ามาตักน้ำเนี่ยที่ใจจอบเบิ่ง
<laughs> ไม่ให้จวบ เออเอาถ้วยนั่นเลยบานันก็เอาถ้วยนั่นเลยตักแกงให้ยายจวบสด
มักที่ไข่หน่อยหนึ่ง โอ้หนาวเหรอทุก
นะสาวสาวเขาชีจันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะแม่แม่
ใช่ค่ะ ไม่มีพูดค่ะก็ต้อง
มวนมวนแต่ผู้นั่งถือโทรศัพท์นี่แหละค่ะ
แมนค่ะเอาเปรียบ
พี่ลินระวังไฟดูดด้วยนะจ้า นะพี่ลินเป็นขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะพี่ลินจ๋า
ขอบคุณค่ะ
นี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
แล้วเหรอคะคุณแม่
แล้วแล้วบอกคือแล้วไว้เด้ โอ้ยนานี่น่าจะตกทั้งวันนะคะแม่แม่กินข้าวกลางวันหรือยังเนาะแม่แม่ค่ะ
ไม่จบแล้วเลยเด้อจ้า
เออยายจวบวันนี้ยายจวบได้แกงเห็ดมาสู่พี่น้องกินนะคะวันนี้สาวๆเขาชีจันวันนี้กินแกงเห็ดค่ะเมื่อเช้าเก็บได้หนึ่งตะกร้า
โอ้
ยายจวบบอกพร้อมอยู่พร้อมอีกพร้อมต่อไปนะจ๊ะยาย แม่เล็กว่า พร้อมอยู่แล้วก็พร้อมไปอีกอู้แม่แม่ค่ะอุ้ยฟ้าร้องเด้อนะคะลงไลฟ์แล้วนะแม่แม่จ๋า กลัวฟ้าร้องน่ากลัวมากเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋าเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เนาะ ฝ่าห้องแล้วยายนางสวัสดีแม่แม่ก่อน ฝ่ามันห้องแล้วเดี๋ยวสิปิดลงไลฟ์แล้วค่ะ
แล้ว
เอา
เดี๋ยวนั่งล่างให้ให้เคยจังไดฉันเอา
เอาล่าแม่แม่ตัวฝ่าห้องไผสิไล่
ล่าอยู่บ่บ่อยากล่าเฮ็ดจังไดล่ะ
บ่อยากล่าเฮ็ดได้ยายจัวฝ่ามันห้องว่าสิลงไล่แล้วนี่
น้องจังไดล่ะแก
กลัวไฟดูดไฟเสียก่อนนะจ๊ะแม่เล็กว่าแมนค่ะ
ยังก่อน
แม่ว่าย่านไฟดูดไฟมันหัวฝนตก
โอ้ไปดูเนาะน้ำเขาอยู่น้ำน้ำเนาะไม่เล็กเนาะ
แมน
แมนพอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะแม่แม่ เอาแม่นางสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีคุณแม่เล็กคุณแม่โมคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าลาแม่แม่นะคะ ลาแม่แม่ทุกท่านนะคะพี่ยาแม่เล็กแม่โม
แม่นางลำพูนฟ้าใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะว่าเกิดคำให้อยู่คุณแม่คิดคำบอกบอกคุณยาย
เฮ้ยเนาะ
เย็นนี้เจอกันใหม่นะคะคุณแม่จ๋า
เย็นนี้สิได้เจอบอละฝนตก
อ้าวฝนตกเลย ค่ะ
สวัสดีคุณแม่ลินนะคะสวัสดีจ้
จ้า
ส
า
ค่ะแม่แม่
วัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะ
ฟ้าร้องฟ้าร้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
สวัสดีคุณแม่ทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ เฮ้ย
มืออื่นมืออื่นมืออื่นเดี๋ยว
เอา
มืออื่นสิพาคุณแม่ไปเก็บ